รู้สึกว่าน่าดู อยู่เหนือเมฆ แสนวิเวก สุขใจ ดังในฝัน เมื่อเมฆนอก เมฆใน ไม่พัวพัน เป็นสุขครันสิ่งใด ไม่มีปาน นั่งเหนือเมฆ แล้วบางคน ยังก่นเศร้า อะไรเล่าติดมา ลองว่าขาน หรือเงินทองติดตัง ทั้งการงาน ก็ตามมารังควาน เป็นถ่านไฟ เห็นไหมเล่าเมฆนอกยังหลอกลวง ดึงใครล่วงเลยได้ ก็ไม่ไหว ยังไม่พ้นทุกทน มนหมองใจ พ้นเมฆใน จึงจะเอก วิเวกจริง ดูป่วยการที่จะผ่านเพียงเมฆกาย ไม่ทุกทนมากมาย ดอกชายหญิง ส่วนเมฆจิต ปิดบังควรชังชิง ยิ่งกว่าลิง หลอกเจ้าทำเราเพลีย อันเมฆกายที่จะกลายเป็นเมฆจิต ก็เพราะความขุ่นคิดจนจิตเสีย ถ้ารู้เท่าทันทั่วไม่งัวเงีย หยุดนัวเนียก็เย็นเหลือเหนือเมฆเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีในท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 mhz วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ 5:30 พบกับอาตมาภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณฺโณ รายการธรรมะตอนเช้า ซึ่งเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม นะปลายเดือนแล้ว ลมฝน ก็มา พร้อมกับ พายุวิภา พายุชื่อดีนะชื่อวิภา แต่ก็นำพาความเสียหาย ให้กับหลายพื้นที่ ของ <coughs> จังหวัดแล้ว นั่นก็เป็นธรรมชาติ เรื่องธรรมชาติก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ส่วนเรื่องกิจการงานหน้าที่ประจำวัน ก็ทำไปตามที่เราทำได้ จำไม่แม่นจำไม่ได้แล้วว่าวันก่อนคุณแม่เคลื่อนได้นิมนต์ ไป กงหรา วันไหน วันนี้ไม่ทราบ แต่ก็บอก <coughs> ปฏิเสธไปว่างานคณะสงฆ์ช่วงนี้เยอะมาก คงจะไม่มีเวลาไป ท่านบอกว่ากงรานี่ อาตมาบอกโอ้ไกลไกลหรือกงรา แต่ว่านั่นต้องขึ้นเก้าไป <laughs> ถ้าคนไม่ตกก็มีรถมารับแต่ถ้าคนตกก็ ขึ้นไปเองโอ้ ใช้เวลา หมายถึงว่าใช้เวลาในการเดินทางไปกลับนี่มาก แล้วงานตอนนี้ บางงานก็ด่วน วันก่อนหนังสือมาพร้อมกันทีเดียว5ฉบับ ต้องทำให้ทันภายในวัน2วัน งานวัดก็มีอีก งานกิจนิมนต์ก็มีบ้าง งานประจำก็ทำอยู่โอ้ เมื่อก่อนนี่สนุกกับการงาน กับกิจวัตร คำว่าสนุกคือเพลิน ไม่เบื่อไม่หน่าย แต่ทุกวันนี้นี่บางวันพูดตรงๆญาติโยมว่า เหนื่อยเหมือนกันนะมันไม่ได้เหนื่อยร่างกายแต่ว่ามัน เหนื่อยกำลัง ความคิด ซึ่งบางครั้งถึงกับเครียดเข้ามี แต่พยายามทำจิตไม่เครียด เหมือนเคยนำมาเล่าแล้วว่าที่บอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง งานมากเครียดแล้วก็ปวดหัวข้างเดียวเหมือนกับเป็นไมเกรน ก็ไปหายามาทานบรรเทาหายไป นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้ช่วยเลขาฟัง ท่านบอกโอ้พระอะไรเครียดวะ เครียดต้องกินยาเลยเหรอพอมาวันหนึ่ง <coughs> อาตมาก็ส่งงานให้ช่วย <laughs> ท่านทำไม่ทัน ท่านบ่นว่าโอ้ แย่จังทำไม่ทันจะเอายังไงดีแล้วก็ทำหน้า ยุ่งหน้าเครียด อาตมาว่านั่นไงโดนเข้ากับตัวเองแล้วจะได้รู้สึกว่า เวลางานมันมารุมมันมารุก ทำให้ลำบาก ความคิดเหมือนกัน ถ้าถามว่าเหนื่อยกายไหมมันไม่เหนื่อยเหมือนกับคนที่ใช้กำลังก่อสร้าง ขุดดิน โบกปูนแบกของหนักจับกังใช้แรงงานอย่างนั้นมันไม่เหนื่อยร่างกาย แต่การใช้ความคิดนี่มัน เหนื่อยพลังจิตเหมือนกัน ถึงอย่างไรก็ต้องทำไปตามหน้าที่ นะ จนกว่า ลมหายใจจะหาไม่ นะทำกันไป เมื่อสักครู่พูดถึงพายุวิภาไม่ทราบว่าใครตั้งชื่อนะ มายังไง เป็นพายุโซนร้อนท่านผู้ฟัง แล้วมาจากไหน มาจากโน่นประเทศลาว <laughs> นะ ภาคเหนือนี่ได้รับผลกระทบ นะบาง <coughs> พื้นที่ก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ก็มีลมพัดหนัก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานครศรีธรรมราชได้รับผลกระทบชาวสวนทุเรียน ถูกลมพายุพัดถล่ม เสียหาย ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ 300,000 บาทว่างั้น เจ้าของถึงกับร้องไห้เลยนะ เห็นในโลกโซเชียล คนเดียวกันหรือเปล่า นายพิชิตศรีพัฒน์ไหม ก็ร้องไห้เพราะว่า แกบอกว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าทุเรียนโดนลมพัดร่วงหมดสวน แต่ว่าร้องไห้เพราะว่า ความแรงของลมพายุทำให้ ต้นทุเรียนหักโค่น เสียหายไปจำนวนมาก ร้องไห้เพราะว่าปลูกมากับมือ ใช้เวลา ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีมาหลายปี ก็เป็นธรรมดาท่านผู้ฟัง เรื่องความพลัดพรากเรื่องการสูญเสีย <coughs> ถ้าเรานั่งมองคนอื่นบางทีเราก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เสียใจ แต่อะไรก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นกับเรานี่ มันจะรู้สึก เจ็บปวดในความพลัดพรากหรือใน ความผูกพัน ที่มัน ติดอยู่กับจิตนะ แต่อย่างไรก็ตามต้องใช้ธรรมะ <coughs> ในการ ทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้ เอาวันนี้ ธรรมะก็ยังอยู่ในกระแสของวัดของศาสนา ที่ จะกระแสที่ว่านี้ไม่ใช่กระแสที่ น่ายินดีสักเท่าไหร่ ก็กระแสที่สืบเนื่องมาจากเรื่องราว ความเสื่อม แต่ว่าหลายๆฝ่ายก็พยายามที่จะ ป้องกันบ้างแก้ไขบ้าง หรือว่า ปรับ ให้ดียิ่งขึ้นบ้าง นี่ที่บอกหนังสือด่วนนี่เรื่องนี้ก็ด่วนเหมือนกัน ที่ผ่านมาเมื่อ <coughs> 2 วันก่อน รีบส่งไปยังเจ้าคณะตำบลและก็วัดต่างๆก็ด่วนมา ก็ด่วนไป ไวยาวัจกร ว่าให้แต่ละวัดนี่ แต่งตั้งไวยาวัจกรเพื่อทำหน้าที่ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง เงินเงินทองทองทรัพย์สินของวัดต่างๆบางวัดก็แต่งตั้งแล้วบางวัดก็ยังไม่ได้แต่งตั้ง ไวยาวัจกรนี่คือใคร ญาติโยม คนวัดนี่คงจะรู้แต่ว่าญาติโยมที่ ห่างวัด หรือว่า ไม่ได้ สนใจรายละเอียดในเรื่องของบุคลากรทางศาสนามากนักก็อาจจะไม่ทราบว่าคือใคร จริงๆหน้าที่หลักของไวยาวัจกรก็คือ ช่วยเหลือวัดช่วยเหลือพระภิกษุ ผู้อยู่ในวัดนั่นเอง แต่เพื่อให้หน้าที่นี้ มี หลักมีเกณฑ์ หรือว่าเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับ ของคนในชุมชน ของ ผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับศาสนา ก็มีการ ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 คือ ไวยาวัจกรนี่ถือเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญา ส่วนการแต่งตั้งเป็นอำนาจของเจ้าวาด ซึ่งปัจจุบันนี้ การจะแต่งตั้งไวยาวัจกรก็ต้องได้รับอนุมัติจากเจ้าคณะอำเภอด้วย นี่แหละ จึงต้องเกี่ยวข้อง กับ เจ้าคณะผู้ปกครอง ทีนี้หน้าที่หลักหรืองานหลักของไวยาวัจกรโดยมาก อย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเงินทอง คำถามก็คือ ชาวพุทธ ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ทราบ ว่าโดยพระธรรมวินัยนี่ พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะถ้าพูดถึงธรรมวินัยต้องย้อนตั้งแต่พุทธกาล พระพุทธองค์ทรง ไม่อนุญาตให้ภิกษุ ยินดีในเงินและทอง แต่ถามว่า รับเงินและทองได้หรือไม่ รับได้ในกรณีที่รับไว้ให้เป็นสมบัติศาสนา รับไว้เป็นส่วนกลาง แต่ถ้ารับไว้ เป็นส่วนตัวหรือใช้เฉพาะบุคคลนี่ทรงห้ามเป็นวินัยเอาไว้บัญญัติเป็นอาบัตินิสสักยปาจิตตี ต้องสละในท่ามกลางสงฆ์จึงจะพ้นอาบัติได้ นะนี่ความเป็นมาของเงินทองที่ ยังสงสัยกันอยู่ ซึ่งทีนี้ พอยุคกาล เวลาสมัยมันเปลี่ยนไป มันคนก็เริ่ม ที่จะไม่ได้ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือวัด ไม่ว่าจะเป็น ส่วนของ การกผู้ทำหน้าที่การสงฆ์ ไวยาวัจกรนี้ไม่ต้องพูดถึง ในช่วง หลังกึ่งพุทธกาลเป็นต้นมาก็ยังไม่มี ไวยาวัจกรนี้ มีมาไม่นานไม่กี่ปี ส่วนอุบาสกอุบาสิกาหรือลูกศิษย์ของพระ วัดใดที่มีความเคร่งครัดในธรรมวินัยก็จะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองมากนักให้เป็นหน้าที่ของญาติโยม แต่ว่าบางวัดนี้ไม่มี ลูกศิษย์หรือญาติโยมมาช่วยจัดการ พระท่านก็จำเป็นต้องรับเอาไว้เก็บเอาไว้ก่อน พอถึงเวลา ที่จะต้องไปบูรณะปฏิสังขรณ์ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่า ซ่อมแซม ศาสนสถานอะไรก็ตาม ท่านก็จะนำเงินนั้นมาใช้ ทีนี้อยู่ไปอยู่มา การเก็บเงินไว้ใช้ บางทีพระท่านก็มีความจำเป็น เรื่องการเดินทางบ้างเรื่องการทำกิจธุระบ้างเรื่องการ ซื้อหยูกยารักษาโรคบ้างอะไรต่างๆก็ใช้ปัจจัยที่โยมถวายมา พอใช้มาเรื่อยๆมันก็เป็นความปกติ ญาติโยมก็เห็นว่าพระท่านจำเป็นก็ต้องใช้เหมือนกันก็เลยถวายอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเวลามาทำบุญที่วัดนิมนต์ไปทำบุญที่บ้าน งานสวดงานบวชงานแต่งงานมงคลงานอวมงคล ก็ต้องถวาย เพราะถ้าไม่ถวายก็ เกรงใจพระเหมือนว่านิมนต์ให้ท่านมา ทำงานแล้วไม่ค่าตอบแทน <laughs> ซึ่งในความจริงๆชาวพุทธส่วนหนึ่งก็รู้ว่าพระไม่ได้ทำงานรับจ้าง แต่ญาติโยมที่เขาถวาย เป็น <coughs> ปัจจัย อาจจะมองว่าให้ค่าตอบแทนต่างน้ำใจหรือการทำหน้าที่ของท่าน วินัยในส่วนนี้ข้อที่ว่านิสสักยปาจิตตีเรื่องเงินในทองมันก็เลย หย่อนหย่อนหลวมหลวมมา หลายยุคสมัยแล้ว <coughs> นะ ซึ่งถามว่าถ้าจะเคร่งครัดจริงๆทำได้หรือไม่ ก็ต้องตอบเป็นสองในว่า วัดหรือว่าพระภิกษุในลักษณะที่ท่านอยู่แบบต้องการปฏิบัติ เคร่งครัดโดยส่วนเดียว ไม่ก็ยุ่งเกี่ยวกับชุมชนสังคม หรือถ้าพูดให้เข้าใจชัดลงไปอีกเช่นวัดป่าสำนักปฏิบัติ อันนั้นทำได้แน่นอน 100% ทำได้ไม่ต้องจับต้องเลยก็ได้ โดยเฉพาะ สำนักดังๆสำนักใหญ่ๆเขาจัดระบบระเบียบชัดเจน ให้ คณะกรรมการหรือญาติโยมมาดูแลแล้วก็ดูแลทุกส่วนนะ พระคุณเจ้าต้องการ ใช้เงินในส่วนไหนหรือว่าต้องการให้ช่วยเหลืออะไรเขาก็เต็มที่ ทีนี้ในส่วนของวัดบ้านวัดเมือง อันนี้เห็นใจยาก ถ้าจะไม่รับเสียทีเดียว เพราะอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นรายการว่าบางครั้งนี่ ลูกศิษย์ไวยาวัจกร ก็ไม่มีความพร้อมตลอดเวลา และถามว่า ในทุกวันนี้นี่มี ลูกศิษย์ที่ทำหน้าที่อยู่ที่วัดโดยเป็นคนวัด คนอาศัยวัด หรืออยู่ในวัดเพื่อทำหน้าที่นี่มี มากน้อยสักเท่าไหร่ ก็พูดถึงน้อย แม้แต่จำนวนพระภิกษุเอง ที่บวชแล้วอยู่ตลอดไปหมายถึงว่าบวชไม่สึก มันก็ไม่มาก นี่ถ้าเรานับจำนวนประชากรพระในช่วง การพรรษานี่อาจจะดูมาก แต่พอออกพรรษาหรือนอกพรรษานี่จำนวนมันก็ ลดลงไป ในส่วนของ <coughs> การบริหารจัดการ ก็ไม่จบเรื่องนี้ แต่จะเถียงกัน แต่ถ้าให้ วินิจฉัยลงไปอย่างชัดเจนก็สรุปได้ว่า หากต้องการเคร่งครัดหลุดพ้น ก็ทำได้แต่ว่าบริบทของการอยู่ ตาม วัดบ้านวัดเมืองนี่ ทำยาก นอกจากไปอยู่ตามป่าตามถ้ำ นะ หรือว่ามี ญาติโยมที่ เข้าใจ ยอมสละเวลา <laughs> ส่วนตัวมารับใช้ศาสนา เพื่อต้องการให้ถูกต้องอันนั้นทำได้ นะ <coughs> นะ เอาทีนี้ หลักเกณฑ์คนที่จะมาเป็นไวยาวัจกรนี่ มีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง ก็ต้องมีคุณสมบัติเช่น ต้องมีสัญชาติไทย นับถือพระพุทธศาสนา อายุก็ไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ เป็นผู้มีหน้าที่การงานหลักฐานมั่นคงทีเดียว แต่ไม่ถึงกับต้องรวยมาก เพียงแต่ว่าไม่เป็นคนล้มละลายหรือว่า หนี้สินรุงรัง ต้องเป็นที่น่าเชื่อถือในสังคม แล้วก็มีความรู้มีความสามารถอ่านออกเขียนได้ เข้าใจเรื่องศาสนาพอสมควร แล้วก็ เป็นคนที่ เชื่อในระบบการปกครอง ของกฎหมายไทย หรือว่ายอมรับการปกครองตามระบบรัฐธรรมนูญ ไม่เป็นพวก สุดโต่งหรือต่อต้าน ไม่เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ลัทธิอะไร นะนอกรีดนอกรอยแต่ต้องเป็นคนที่ ยึดถือ หลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะ มีร่างกายที่แข็งแรงพอสมควร ไม่พิกลพิการทุพพลภาพ หรือไม่มี สติฟั่นเฟือนเลื่อนลอย ไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจ จะว่าไปก็คล้ายๆคนที่มาบวชนาคเลยนะ คุดทังกันโตกิลาโซโซโซอปมาโรมนุสโสสิปุริโสสิปุจิโสสิอนาโนสินาสิราชปโต แต่ไม่มีอนุญาโตสิมาตาปิตุหินะพ่อแม่อนุญาตให้มาเป็นไวยาวัจกรหรือยัง ไม่มีข้อนี้ แต่ส่วน ประกอบต่างๆหรือว่าคุณสมบัติก็คล้ายๆกับคนมาบวชพระเหมือนกัน นี่จะเห็นได้ว่า คนที่จะเป็นคนดี ให้ผู้อื่นยอมรับนี่ แน่นอน <coughs> ต้องมีความสมบูรณ์ทั้งในส่วนของร่างกายและจิตใจ ระดับหนึ่ง หากบุคคลใดมีมากคนนั้นก็จะเป็นที่ยอมรับนับถือได้มาก แต่ว่า มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อต้องการให้คนอื่นยอมรับนับถือนะ มนุษย์เกิดมาเพื่อต้องการพัฒนาตนเองโดยเฉพาะพัฒนาจิต ให้ หลุดพ้นจากกิเลส หรือว่าสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง โดยการนำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ อ้าวทีนี้ พูดไปถึงไหนแล้วคุณสมบัติ ถ้าเป็นคนที่เคยรับราชการนี่ ก็ต้อง ไม่เสียหาย หรือว่าไม่มีความประพฤติมัวหมองในการทำหน้าที่ตอนเป็น ข้าราชการ หรือถามว่าตอนนี้ตอนปัจจุบันนี่เป็น รับราชการอยู่ มาช่วยศาสนาได้หรือไม่ตอบว่าได้ แต่ว่านั่นแหละ จริยธรรมของความเป็นข้าราชการต้อง ดีสมบูรณ์ไม่บกพร่อง เช่นไม่ เสพยาเสพติดไม่ทุจริตคอร์รัปชัน หรือถ้า ทำงานบริษัท ห้างร้านเอกชนก็ ไม่มีความเสียหาย ของหน่วยงาน เช่นเรื่องของเงินเงินทองทอง นะ แล้วก็เป็นคนที่ มีสติสัมปชัญญะทำการนั้นใดด้วยความไม่ประมาทเพราะอย่าลืมว่าไวยาวัจกรนั้น เมื่อรับหน้าที่มาทำงาน ให้กับวัด ก็ต้องเกี่ยวข้องกับวัดแล้วส่วนหนึ่ง เช่นเวลาวัดมีการมีงานวันสำคัญทางศาสนา ก็ต้อง ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องสละเวลาเข้ามาช่วย ส่วนไวยาวัจกรนั้นจะพ้นจากตำแหน่งเมื่อไหร่ ก็เมื่อไม่หายใจ <laughs> หรือว่าเมื่อเสียชีวิต หรือลาออก หรือพ้นจากความเป็นคฤหัสถ์ สมมุตินายก เป็นไวยาวัจกร วัดลานแซะ วันหนึ่งมีศรัทธาอยากบวช พอบวชปุ๊บนี่ก็ความเป็นไวยาวัจกรก็หายไป เพราะเปลี่ยนภาวะจากคฤหัสถ์มาเป็นภิกษุแล้ว หรืออะไรอีกที่พ้นจากความเป็น คฤหัสถ์ นะก็จะพ้นโดยอัตโนมัติ หรือถ้าเจ้าอาวาสผู้ที่แต่งตั้งมา พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ไวยาวัจกรก็ <coughs> ต้อง ออกจากหน้าที่ หรือเจ้าวาด ให้ออกอย่างนี้ เพราะเจ้าวาดเป็นคนตั้งเป็นผู้ตั้ง นี่คือ บทบาทสำคัญที่ไวยาวัจกร จะต้อง ช่วยเหลือตามกฎหมาย และก็ตามพระธรรมวินัย สำคัญคือ ไม่ได้มุ่งแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนแต่ว่าต้องการ ช่วยสังคมศาสนา ให้มี ความน่าเชื่อถือ ให้สังคมนั้น ไว้วางใจนั่นเอง เพราะอย่างที่ทราบกันอยู่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนนะคนโดยมาก ปรารถนาหรืออยากจะได้ อะไรก็ตามที่หลายคนปรารถนาอยากได้มันมีมูลค่า <laughs> มีคุณค่า หรือพอได้มาแล้ว ถ้าจัดสรรแบ่งปันหรือ ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็จะมีปัญหา ทุกอย่างต้องการ ความถูกต้องชัดเจน ขอพูดเรื่องโน้นเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งท่านผู้ฟังที่บอกว่า ยุคปัจจุบันนี้ทำไม พระจึงต้องใช้เงิน คือวัดบางวัด บอกไปแล้วว่าวัดบ้านกับวัดเมืองนี่ จำเป็นแน่นอน เช่นอะไรบ้าง เช่น <coughs> ถ้าเกิดว่าญาติโยมมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ค่าใช้จ่ายย่อมเกิดขึ้นแน่นอนค่าน้ำค่าไฟ เพราะอย่าลืมว่าวัดนี่ โดยเฉพาะวัดเก่าวัดแก่วัดใหญ่ๆวัดสำคัญนี่เป็นหัวใจ ของชุมชนเลยนะ หรือไม่ใหญ่ แต่ว่าอย่างที่ทราบเป็นอันดีว่าวัดนี่ สมัยก่อนเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงเรียนเป็นทั้งที่ สนามกีฬาเป็นที่อยู่รวมของคนในชุมชน ในการประกอบ กิจกรรมประเพณีดีงามต่างๆนั่น จึงต้องมีค่าใช้จ่ายในการ ทำกิจกรรม แล้วทีนี้ มันมียุคหนึ่ง ปัจจุบันก็มีอยู่ ที่ก็บอกว่าเพื่อให้พระไม่ต้องอาบัติในเรื่องเงินทองก็มีคณะกรรมการ แต่พอมีคณะกรรมการนี่ ปัญหาที่ตามมาก็คือถ้าคณะกรรมการไม่ดีล่ะ อันนี้ไม่ได้ว่า จำนวนส่วนใหญ่นะ ใช้คำว่าถ้า แล้วมันก็เคยมีแล้วจริงๆแล้วอาจจะมีอยู่ กรรมการดีไม่มีปัญหา หรือในทางคู่ตรงกันข้าม กรรมการดีพระไม่ดี ก็จะมีการ ฉ้อโกงทุจริตเหมือนอย่างที่เป็นข่าวอยู่ วัดอะไรวัดม่วงใช่ไหม ที่เจ้าวาดเอาทองไปขายแล้วบอกว่าทองหาย นั่นก็เป็น <laughs> ไปเรื่องหนึ่ง ถ้าดีทั้งสองฝ่ายนี่ดี อันนี้ขอชื่นชมอนุโมทนาวัดไหน มีกรรมการซื่อสัตย์สุจริตมีพระภิกษุท่านทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริต เงินทุกบาททุกสตางค์ของญาติโยมก็ใช้ในเพื่อ สาธารณประโยชน์ในเรื่องของกิจการงานพระศาสนา ก็ทุกวัดต้องการให้เป็นแบบนี้ นะ เพื่อความผาสุกของคนส่วนใหญ่ และนอกจากวัดต้องรับหน้าที่ในการรองรับคนมาวัดแล้วเนี่ย ขณะเดียวกันเนี่ยวัดก็ต้องพัฒนาให้ทันกับโลกภายนอกด้วย การพัฒนาให้ทันกับโลกภายนอกเพื่ออะไร ก็เพื่อเป็น วัดนี่เป็นฐานในการเผยแผ่ศาสนาบ้าง หรือว่าเป็นฐานในการ ฝึกพัฒนาบุคคลให้ทำหน้าที่ในสังคม ยกตัวอย่าง วัดที่มีศักยภาพ ก็ยกตัวอย่างวัดลานแซะอีกนั่นแหละเห็นไหมเวลามีกิจการงานต่างๆนักเรียน นักศึกษา หน่วยงานต่างๆมันใช้พื้นที่ในการอบรม คนฝึกคนในทางธรรม ทั้งภิกษุสามเณรก็มาเวลาจัดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์บ้าง นักเรียนมาเข้าค่ายบ้าง นี่เพราะฉะนั้นอุปกรณ์สื่อต่างๆก็ต้องพัฒนาให้สอดคล้องกับยุคสมัย ก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอีกแล้ว <laughs> นะ หรือ บางทีบางวัดนี่ เป็นวัดที่ดีมาก แต่บางคนก็ไม่ทราบ เช่นที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ท่านผู้ฟังที่จังหวัดราชบุรี วัด ใหม่40,000ไหม ถ้าจำไม่ผิดที่หลวงพ่อ เจ้าวาดนี่ท่าน ดูแลนักเรียน จำนวนมาก แล้วก็ท่าน ช่วยเหลือส่งเสริมนักเรียน ในเรื่องของ ค่าเทอมค่าอาหาร ส่งเรียนนี่ ถึงกับจบ <coughs> ปริญญาตรีก็มี นั่นก็คือ น้ำใจของท่านที่มี แต่บางคนเมื่อก่อนไม่เป็นข่าวนี่ไม่รู้จัก ในวัดลักษณะนี้ก็มีอยู่ไม่น้อยทีเดียว นะ ก็เป็นแบบอย่างที่ดี นะ เพราะฉะนั้น เรื่องเงินเรื่องทอง ก็ ยังจำเป็นอยู่เพียงแต่ว่าบริหารจัดการยังไง ให้มัน ถูกต้องที่สุด นะ ถูกต้องที่สุดและพระภิกษุท่านก็ทราบเป็นอย่างดีว่า เงินทองนี้อันตราย <laughs> ถ้าใช้ไม่ถูก ยิ่งถ้าขโมยนี่5 มาศกหรือ1 บาทก็ขาดจากความเป็นพระท่านไม่ทำแน่นอน พระที่ท่านมั่นคงในศีลธรรม แต่ ถ้าไม่ถึงกับขโมย ถ้าเกิดว่า ไปเกี่ยวข้องมากๆเนี่ยมันก็มัวหมองได้เหมือนกันแล้วก็เป็นที่ ปองที่ปรารถนาของบุคคล ทั้งหลายโดยเฉพาะมิจฉาชีพ หรือว่าอย่างที่เป็นข่าวสีกากอฟอะไรนั่น <laughs> นะ แต่ญาติโยมทุกคนอุบาสกอุบาสิกา ทั้งที่อยู่ใกล้วัด หรือว่าท่านที่ รู้ระบอบระเบียบธรรมเนียมประเพณีของศาสนาธรรมวินัย ก็สามารถช่วยเหลือ พระคุณเจ้าให้ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างดีต่อไป อย่าลืมว่า จะเป็นวัดก็ดีคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีเราชาวพุทธถือว่าเป็นสมบัติของเราช่วยกันดูแลรักษา แล้วยุคนี้ตอนนี้ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการทำหน้าที่ เพื่อเราจะได้มี ธรรมะมีศาสนาสืบต่อไปถึง ยุคลูกหลาน นะได้รับความสุขความเจริญต่อไป วันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมาขอจงรวมเป็นตบะเดชะพลปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ เจริญพร